รายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนนมหาลาชครับผมเมื่อนี้เขาอยู่ที่บ้านโนนสว่างครับผมตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูร์มังสา,ารจังหวัดบนราชธานีนะครับผมเข้ามาชีหมายครับเห็นที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ของธนารัชนนท์ในเนื้อที่3น0 6ตารางวาครับเป็นพื้นที่ป e ีแตงนี้ครับมุ่งหน้าไปยังอ่สังหาริมทรัพย์ทำเลทองอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนครับผมอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนอ่าจะเริ่มนหุ้เรื่องครับเนี่เป็นลานค้าลานขายนะครับผมลานค้าลานขายไกล่ลรงเรียนบ้านโน่นสว่างนะครับผมไก่วัดโน่นสว่างครับเลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายครับ,รรบอ่า แปลงมีอยู่ใจกลางครับหมู่บ้านชุมชนทองทิ้นนะครับใกล้ทำเลทองเลยครับทำเลทองเลยอยู่ใกล้โรงเรียนครับทำเลทำเลขา,ขายทำเลสางทียูอาศัยที่ดินแปลงนี้สวยงามครับใหญ่โตนะโอ่โหงลังการงานสางเลยล่ะครับเหมาะนะครับสําหรับนะครับผู้ที่กาลังมองหาทียูอาศัย เดี๋ยวใส่เข้ามาครับประมาณประมาณ100เมตรครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาอยู่นาวัดบ้านโน้นสว่างครับจะเห็นป้ายครับผมนี่ละครับไปขายที่ดินครับเนี่ยครับผมไปประมาณ300เมตรครับอ่า300เมตรเท่ากับจะพบอาังหาริมทซั์ของทนายรัชานนท์มหาราชครับอ่ามีร้านค้าร้านขายครับสะดวกสบาย พี่ทำเล่ท่องที่ทำเล่ดีครับผมกะจะเห็นป้ายนะครับในการมุ่งไปยังอาสงหาริมมารัพย์ของทนายรัชชานนทนมหาราชครับเอามาฝากพี่น้อนอกมาฉีเป่ามาแนะนํำครับ